เราจะขี่มาถูกไหม โอ้โหลำบากลำบนมากเลย <laughs> ทุลักทุเลกว่าจะมาถึง โอ้ย
แล้วทีนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เบรกกระทันหัน ขับเร็วกลัวไม่ตามไม่ทันกลัวตามมาไม่ถูก เราขับมาเร็ว แล้วก็เบรกกระทันหัน
เอา มาถึงแล้วนะฮะ ขอให้อยู่แล้วเฮงเฮงรวยรวย
เฮงๆรวยๆนะ
จ้าขอเฮงรวยรวยเด้อพี่นวัด
คนเยอะเลย
มาบ้านใหม่
เช็ดหมดให้หน่อย
นะคะ
<laughs> บ้านใหม่บ้านใหม่
คูณใหญ่ๆดอกคูณบานสะพรั่งนะคะ เอฟ ซี นะ
โอ้โห ดอกคูณเสือ
หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านนะคะ เรามา มาทางมาถึงสี่แยกนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็
ไปตกใจว่าบ้านอะไร
มา อ่า
ใช่
ไปแล้วค่ะขนของลงแล้วนะคะตอนนี้
กวาดอีกบ่ ต้องได้กวาดอีก
ไม่มุดมุดที่เธอ
เป็นไงพี่เสือถูกใจไหม
อ๋อถูกใจกว่าบ้านอีกเห็นดอกคูณเนี่ย
เสือบอกว่าเห็นดอกคูณถูกใจยิ่งกว่าเห็นบ้านอีก
อืม
บ้านดอกคูณ
บ้านดอกคูณ
ไปมากเลย
โอ้โห สีเหลืองนู่น
เสือเป็นคนที่ว่าชอบดอกคูณอยากให้ถูกต้น
ต้องเอานี้ต้องเอา
ไม่เป็นคนชอบสีเหลือง
ไป
ไปคนข้าวเลย
คนเข้า
แล้วเราขนข้าวเข้าก่อน
ไปเอาคนเข้า คนเข้า อ่า พระเข้าก่อน
มาพระเข้ามา
เอาเอาโต๊ะเอาโต๊ะให้ทั้งตัวครับโต๊ะตรงนี้ โต๊ะ เอาเอาวางทับไว้ วางทับ เราค่อยจัดที่ใหม่
อืม โอ้โห เออ เนาะ สะดวกดีสบาย ทำความสะอาดแล้ว
โต๊ะโต๊ะกำลังลงอยู่
โต๊ะกำลังแก้
เฮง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 ฮะ นี่ โอ้ ห้องน้ำในตัวสะดวกสบาย
นี่ห้องนี้ก็มีห้องน้ำอีก
ห้องครัวก็มี
ห้องนี้ก็มีห้องน้ำ
โอ้ จริงบ่
ในห้องนอนเลยแล้วมันนี่ห้องนึงเห็นไหมนะ
โอ้โห พาดมีห้องน้ำห้องนอนอีก
ดูตรงนั้น
โต๊ะ
โอ้ ทางนี้ก็ห้องน้ำห้องนอนอีก
ลงต้องถอด
โอ้โห
อันไหนก็ได้พอได้วาง
ก็วางข้างบนเลยพี่
ข้างบนวางไม่หมดให้เยอะ
อืม พระเยอะ
เอาแล้ว
อ๋อเอาโต๊ะมาวางก่อน
ก็วางก่อนเดี๋ยวมันมีหิ้งเรามาอีก
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราขนของ
ลงกำลังถอด
แกตัวตัวเล็กอะไม่ได้ถอดหรอกตัวเล็กยกมาเลย
ของนี้เราขนไว้ด้านหลังใช่ไหมทั้งหมดเลยพี่ หรือว่ายังไง
ขนไว้นี่ก็ได้
นี่ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเขาค่อยมาจัดอีกทีนึง
อ๋อจ้ะ
ว่าจะวางไว้ตรงไหนก่อน
อันนั้นไม่ใช่โต๊ะอันนั้นที่รีดผ้า
นั่นแหละวางไว้ตรงไหนก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปนู้นไปนู้นเลย อืม
ใส่พอไหม
นะ
เอาของพี่เสือก็ได้
อืม อ่ะ ปึ๊บ
ก็เอาอะไรข้าวสารอยู่ไหน
น้ำ น้ำน้ำน้ำ
นะ
ก่อนดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ถังเสือ
เอาลงแล้วเอาลง เอาลงที่บ้านนู้นไง
เอาลงให้ใครกิน
ฮะก็เดี๋ยวกลับไปกินไง
เอา
เอาน้ำ
เอาเอาเอาอะไรอีก
น้ำได้เยอะหน้ารถน้ำที่เขาแทน
พระแล้วก็อะไรอีกข้าวสารอะไรอยู่ไหน
ตามไปหน้าบ้านเลย
ขึ้นบ้านใหม่เขาต้องเอาข้าวสารก่อน
ของมาเที่ยวไม่ได้เอามา เออไม่เป็นไร
เอาอันนี้นะเอาเอาน้ำน้ำที่รถก็ได้น้ำที่เขานั่นมาก็ได้เอามาเลยขวดนึง
ยาน้ำมันจะกินเอง
ผมมีหมอลำซิ่งด้วยต้อนรับเลยนะ เวลายกของหนักอย่าก้มเด้อให้ใจย่อตัวเด้อ
เอาน้ำ
กำลังไม่ดีนะสว
เอาสักวันท่านเนี่ยนี่เอาเข้าเลยบ่
ก็จะได้เอาเอาลูก
อ่ะอันนี้เข้าไปเข้าไปเลย
เดี๋ยวพึ่งให้เขาเอา
เอาอันนี้เข้าก่อน
โอ้โหใหญ่มาก
น้ำน้ำ เด้อ
อ่ะนะ ตั้งพระก่อนตั้งพระก่อน
ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่ก็เดือนละหมื่นเลยเนี่ย
<laughs>
หลังใหญ่
ตั้งพระก่อน
วันนี้มันตั้งไม่ได้
น้ำแข็ง
ตั้งไม่ได้มันแข็งตั้ง
โอ้ยังไปนี่ได้กดแข็งเอาน้ำแช่ไว้
ไม่ได้
พระตั้งพระ
โอ้กระดาษไม่ใส่แล้ว
อ่ะพูดแล้วคำพูดแล้ว
มีดอกคูณพอดีด้วยเนาะ
เออ
คำคูณ
อ่ะ อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วรวย
รวยคุณเสือ
รวย รวยรวย
รวยรวยรวยเฮงเฮงคำคูณ
รวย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 
โอเคไปลงได้
ยินดีกับพี่นุวัฒน์ด้วยนะคะ
รวยรวยเจริญ
บ้านใหม่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม
รวยเมีย
สวยด้วยสะอาดด้วย
เราชอบข้างหลังเนี่ยมันมีที่ซักผ้า
เนี่ยเนี่ย
ซักผ้าเดี๋ยวมีเครื่องซักผ้ามาตั้งในห้องเลย
เออ ไม่อะ
มันเป็นลานซัก
เนี่ย ด้านข้างก็มีห้องอีกมีห้องน้ำอีก
อันนี้ห้องนอน
โอ้โหสองพันสองพันห้าคุ้มเลย
ว่าอยู่เสือย่าว่าอยู่
สองห้องน้ำ
แม่ดา
เออห้องน้ำมีอีก
ไหนแม่ดาอยู่ไหน
ไม่ได้
ไม่ได้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เท่ากับ
ห้องน้
ห้องแม่ดาที่อยู่คนละครึ่งกับป้าไทยบ้านเลยเนี่ยเออ
กว้างกว้างมาก
อ๋อ
เท่ากันเลย
เข้าห้องนอนเลยอ่ะ
ำเข้าห้องนอนโอ้
เนี่ย เท่ากับหนึ่งห้องนอนที่แม่ดาอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้แม่ดาตะลึงเลยแม่ดาตะลึงเลยเจอห้องน้ำ
คนคน
เอาขนของ
คนคนคน
เอาขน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 
ไม่เสร็จ
อ่ะขนขนขน
มาเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกันก่อนกินข้าวไหม
ขนขนขนอ่ะ ชิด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  ไป
ห้องนอนตรงนั้นไหลห้องครัวก็มีให้นี่แหละคุณรถกู้ขนรถใครก็ได้
ขนรถใครก็ได้เอาลงให้หมด
คุ้มมากบ้านอยู่มาก
ไปกองไว้คอยค่อยจัด คุ้มคุ้มคุ้ม
ก็เป็นอีแนวนั้นอยู่แล้ว
เกินคุ้ม
ไม่ของเราทน
เออไม่ได้มองว่าคุ้มไม่คุ้มหรอกว่าสะดวกไหม
ของเราทน เครื่องเราทนร้อนเราไม่กลัว
ร้อนไม่กลัว
ไปไงเราไม่จ่ายค่าไฟ แปดบาท
กี่บาท
แปดบาท ค่าไฟเขาเดือนที่แค่แปดบาทไม่มีคนอยู่
อ๋อค่าไฟแปดบาทไม่มีคนอยู่
ใช่
ถ้ามีคนอยู่ก็ประมาณสิบบาท
เรื่องคนลงเป็นเรื่องปกติ
ไปตอนนี้ต้องเอาไว้ข้างหลัง
ถ้าคนเข้าห้องนอนเลยดีกว่าเนาะ
ต้อง
เดี๋ยวเตียงนะเดี๋ยว
เรา เราไม่ได้ใช้แล้วที่เรามา มียาปรับผ้านุ่ม
ไปดูหนังจีนไหม
ฮะ
เสือไอ้อะไรคนจีนเนี่ย
อ่า
เสือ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  เสือหมอนโอ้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 แขนแขน
เรือพื้นหมอนใบบ่
เออเออเออ
โอ้พัดลมก็เบาเนาะ เบามากยกมือเดียวอยู่ อันนี้ก็ของพี่ใช่ไหมเนี่ย
หมดเลย
หมดเลยพี่อ่ามีบันไดก่อสร้างด้วย
มีทุกอย่างนะ เฮ้ย ลืมไปบันไดบันไดเดี๋ยวไม่เป็นไร ต้องไปถอดกล้องวงจรปิด
เออเอาเดี๋ยวกดไปใส่รถตู้
ชมพงไปเสียบปลั๊กชม
โอ๊ย
เอาไปถอดของ ไปถอดว่า
ย้ายของเสร็จปุ๊บเปิดคอนเสิร์ตเลย เออของเราหมดแล้ว
เอารถคันนั้น
ยังยัง เยอะทางนี้ทางนี้
เยอะยังเยอะอยู่ สรุปแล้วยังเยอะอยู่
นี่เลยยาฆ่ามดนี่เลย ยาฆ่ามดเจ้านี่ โอ้โห อะไรตด
จัดมด
เอาไว้ทางไหนเหรอ เออทำยันฝนตก
ลมพัดวีวีเย็นสบายใจ เอ้ย
คืนนี้จะได้นอนร้อนแอร์ใช้
ตอนนี้ก็ โอ้โห ลงแล้วนะคะ
ก็มีพัดลมอยู่
ลงแล้วนะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวต้องไปขนมาอีกนะ เอฟ ซี นี่นะคะ นะ
เหลือรถคันนั้นหมด
เออ สวัสดีสวัสดีค่ะ